มันอยู่สุขที่ไหนล่ะคะเนี่ย ไถไปไถมาไถไปไถมาเนี่ยมันอยู่สุขไหม หึ หึ อยู่คนเดียวแล้วค่ะคืนเนี้ยไม่มีใครอยู่เลยเหลือมันตัวเดียวแล้วเนี่ย อืม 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 ไปยุ่งกับแม่เอ๋นะ อืมอืม อืม
เธอจะมารื้อของของฉันไม่ได้นะรู้ไหมฮะฮะ อยู่กับน้องน้องปัดตายพี่ลูกอะ เหงาไหมเหงาไหมเขาเบื่อเด็กบ้านนอกไงเธอมันบ้านนอกรู้ไหมเขาเบื่อเด็กบ้านนอกการที่อยู่บ้านหรูหราต้องทำตัวดีๆมาทำตัวบ้านนอกนี่ไม่ได้นะจะบอกให้นะ
ไม่ ไม่นอนเบาะไม่นอนหมอนอะไรกับใครเขาทั้งสิ้นไม่นอนไม่เหมือนคนอื่นเขา ไม่เอาค่ะนอนกระดานค่ะ <laughs> นี่เห็นไหมเนี่ยมันมีห้องนู้นเป็นหมาไงสาระเนี่ยสาระจะเป็นสาระกับเขาเนี่ยดูมันเอาของมันเถอะ <laughs> ก็ดีนะมันไม่เครียดไม่งองแงไม่อะไรอ่ะเนาะ คือถ้าอยู่ในกรงข้างล่างเนี้ยมันมันมันจะเครียด อืม อืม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  ให้นาเอ๋เกาหัว อืม อืมขึ้นตักเลยค่ะ อืม เอากับมันดิกลัวใครที่ไหนอ่ะ
พอยังอ่ะ
อืม
พอแล้ว
อืมเอาสิคะ
เพลินเลยนะเพลินเลยนะเอ็งเพลินเลยนะฮะ อืม
ถูไถด้วยเหมือนคนป่วยที่ไหนแล้วเนี่ยดูดูอ่ะอ่ะมาแม่เกาให้แม่เกาให้ แม่เกาให้อือหือเหมือนคนป่วยที่ไหนแล้วเนี่ยมันเหมือนที่ไหนอ่ะ ดู อืม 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 อืมอืมอืม อืมเป็นไงลูกลุงสบายไหมคะจุนแม่ถามว่าสบายไหมคะจุนแม่ถามจุนแม่ถาม อืมอ่ะไถไปเรื่อยเอา
เอ็งเป็นอะไรคะฮะ เอ็งเป็นอะไรคะเนี่ยฮะ
อืม
เกา
อืม
เอาไถข้าวเหลือกขมือกขมิ้ง
อืม
อืม
ต้นคอมันอะที่ที่ว่าพี่เอาแบตเตอเลี่ยนไถอะ แต่แล้วก็พ่นยานะมันก็หายนะสะเก็ดอะ
ไม่หรอกมันเด็กมันชอบเกาแมวเนี่ยชอบเกาทุกตัว
อืม อืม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 อ่ะเกาหน่อย
เหมือนไอ้ถุงเพชรอะไม่เกาปุ๊บมันกัดมือเลย
เกาหน่อย เหรออ่ะเกาหน่อย
ใช่ มันชอบเกา
เกาหน่อยอื
ดูมันนวดเด็ดูมันนวดดูดูมือ
ม อืมอืมอืม
นวดมันนวดน้องใหญ่เลยเห็นไหม
อืมอืม
เห็นไหม
อืมอืม
ดูมันนวดใหญ่เลย
อืมอืม อืม
ใครเป็นแม่เองเนี่ยอะ ข้าเป็นเพื่อนบ้านนะ <laughs> ข้าเป็นแค่เพื่อนบ้านนะข้าเป็นคนจับเองมานะ
อืมอืม